สำหรับท่านใดนะครับที่เคยมีความฝันว่าอยากจะทำธุรกิจขายรถยนต์มือสองหรือทำเต็นท์รถยนต์มือสองนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับเป็นประโยชน์กับทุกท่านอย่างแน่นอน สวัสดีครับผมเฮียอู๋นะครับก็วันนี้นะครับจะมาให้ความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจจำหน่ายรถยนต์มือสองหรือเต็นท์รถยนต์มือสองนั่นเองครับก่อนอื่นเลยนะครับก็แนะนำช่อง YouTube หรือก็เพจ Facebook เฮียอู๋ตรงนี้นะครับทุกๆช่องทางนะครับ search คำว่าเฮียอู๋นะครับสามารถกดติดตามกดถูกใจกดทุกอย่างไว้ได้เลยนะครับไม่ว่าท่านจะเห็นผมจากช่องทางไหนเพราะว่าผมเนี่ยจะมีเรื่องราวของความรู้เกี่ยวกับรถยนต์นะครับแล้วก็การทำธุรกิจมาฝากทุกๆท่านนะครับเอาละครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะให้ความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจ จำหน่ายรถยนต์มือสองตัวผมเองเนี่ยก็เริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวมาหลายอย่างนะครับแต่อย่างหนึ่งเลยที่เป็นน้ำเป็นเนื้อเนี่ยครับก็คือการทำรถยนต์มือสองจำหน่ายรถยนต์มือสองครับทีนี้รูปแบบของการทำธุรกิจจำหน่ายรถยนต์มือสองเนี่ยผมก็ทำเป็นคอร์สออนไลน์เอาไว้แล้วด้วยนะครับก็มีอยู่เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าท่านใดสนใจรายละเอียดมากกว่านี้เนี่ยสามารถที่จะกดเข้าไปดูเป็นคอร์สออนไลน์นะครับราคาไม่แพงครับ ก็ 1,800 บาทแล้วก็ช่วงนี้นะครับราคาพิเศษอยู่ที่ 1,399 บาทเท่านั้นนะครับสามารถคลิกลิงก์ที่ผมแปะไว้ได้เลยนะฮะ ก็ อย่างนี้ครับตัวผมเนี่ยเริ่มทำเต็นท์รถยนต์มือสองจากเล็กๆนะครับ รถไม่กี่คัน 4-5 คันแต่ปัจจุบันที่ท่านเห็นเนี่ยต้องบอกนะครับออกตัวไว้ก่อนในนี้ไม่ใช่เต็นท์ผมนะครับมันเป็นเต็นท์ของพี่ที่สนิทอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งชวนผมเข้ามาร่วมทำตลาดตรงนี้ด้วยผมก็ชวนผมเข้ามาดูแล การทำตลาดของเต็นท์ด้วยนะครับทีนี้สิ่งที่มันแตกต่างกันนะครับกับตอนที่ผมทำเต็นท์รถตัวเองเนี่ยมันมีข้อแตกต่างจุดหนึ่งครับที่วันนี้ผมจะมาชี้ให้ทุกท่านเห็นโอกาสตรงนี้นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือว่า รูปแบบของการทำเต็นท์รถยนต์มือสองเนี่ยรูปแบบธุรกิจทั่วๆไปส่วนใหญ่เลยเนี่ยนั่นก็คือการซื้อรถแล้วก็ขายรถซื้อรถเข้ามาแล้วขายรถออกไปนะครับส่วนต่างมันก็คือกำไรซึ่งเกิดตั้งแต่ตอนซื้อนะฮะตั้งแต่ตอนซื้อนะครับต้องบอกว่าเกิดตั้งแต่ตอนซื้อเพราะว่าราคารถที่ขายตามท้องตลาดเนี่ยมันก็จะมีราคากลางของมันอยู่ซึ่งมันจะบวกลบได้นิดหน่อยประมาณนั้นทีนี้คนที่ทำธุรกิจเต็นท์รถส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะพึ่งพาการขาย ของธุรกิจเต็นท์รถเนี่ยการขายรถเนี่ยพึ่งพารูปแบบไฟแนนซ์ก็คือคนที่ปล่อยสินเชื่อเกี่ยวกับรถยนต์นั่นแหละ หมายความว่าลูกค้าที่มาซื้อรถนะครับเขาก็จะซื้อรถเรา โดยการกู้ไฟแนนซ์ซึ่งก็จะมีไฟแนนซ์ที่ พร้อมที่จะปล่อยสินเชื่อให้กับลูกค้าท่านนั้น แล้วก็แน่นอนครับเมื่อมีการปล่อยสินเชื่อเนี่ยมันก็จะต้องเกิด เกิดการเช็คเครดิตบูโรอะไรต่างๆ ทีนี้ลูกค้าที่ติดปัญหาเรื่องเครดิตบูโรนะครับ ก็จะหมดโอกาสในการซื้อรถเป็นเรื่องปกติ และปัจจุบันนี้นะครับ <laughs> ด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจอะไรต่างๆ แบบนี้ แน่นอนเรื่องของเครดิตบูโรเนี่ยก็จะส่งผลกระทบกับหลาย ๆ ท่านอย่างแน่นอน รูปแบบเดิมๆที่ผมทำธุรกิจรถยนต์มือสองอยู่ครับผมก็คือโมเดลนี้เลยครับ ผมก็ซื้อรถเข้ามาในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด แล้วก็ขายไปในราคาท้องตลาด แล้วก็เกิดช่องว่าง ตรงนี้นะครับ นี่คือส่วนของกำไร ส่วนในราคาตรงเนี้ย เราก็จะปล่อยสินเชื่อให้กับลูกค้า ลูกค้าก็กู้ผ่านไฟแนนซ์ คนทำธุรกิจเต็นท์รถก็จะได้ตรงนี้นะครับไฟแนนซ์ก็ปล่อยสินเชื่อเท่านี้ไป โดยที่ไฟแนนซ์ได้นะครับไฟแนนซ์ก็คือได้ดอกเบี้ย จากการที่ลูกค้านะผ่อนรถธุรกิจของไฟแนนซ์นั่นก็คือได้ดอกเบี้ย นี่คือรูปแบบเต็นท์รถทั่ว ๆ ไปนะครับ ซึ่งผมเนี่ย ก่อนหน้านั้นคือทำธุรกิจเต็นท์รถในรูปแบบนั้นเลย รายได้ผมมาจากส่วนต่างของการซื้อรถขายรถตรงนี้ แต่วันนี้นะครับ ความรู้ที่ผมจะมาให้เนี่ย ผมก็จะบอกท่าน วันนี้เนี่ยผมมาช่วยดูแลในส่วนของเต็นท์นี้นะครับ ซึ่งเต็นท์นี้เนี่ยก็เป็นเต็นท์ของพี่สนิทกันเลยแหละ เขาก็ทำธุรกิจเต็นท์รถเหมือนกัน แต่สิ่งที่มันแตกต่างนะครับ นั่นก็คือพี่ท่านนี้นะครับมีเงินทุนเยอะ เยอะประมาณนึงเลยแหละ เขาก็เลยทำหน้าที่ทั้งสองแบบครับ ก็คือเป็นทั้งขายรถด้วย ก็จะได้กำไรในส่วนของราคาซื้อราคาขาย รถส่วนก้อนนี้แหละ แล้วขณะเดียวกันนะครับ เขาก็เป็นไฟแนนซ์เองด้วย นั่นก็คือลูกค้าที่มาออกรถที่นี่เนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องมีเงินสด สามารถที่จะ กู้สินเชื่อในการซื้อรถของเต็นท์ที่นี่ได้ด้วยเลยนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับเขาเป็นธุรกิจของไฟแนนซ์ด้วย ซึ่งก็จะมีกำไรในส่วนของดอกเบี้ยไฟแนนซ์ ก็จะมีโอกาสที่จะมีรายได้ 2 ก้อนด้วยกันนะครับ ก้อนหนึ่งก็คือกำไรจากขายรถ กับอีกก้อนหนึ่งก็คือดอกเบี้ยจากการจัดไฟแนนซ์ให้กับลูกค้า ก็จะเกิดกำไร 2 อย่าง เปรียบเสมือนแล้วนะครับ ก็เหมือนที่นี่นะครับเป็นทั้งเต็นท์รถ แล้วก็เป็นทั้งไฟแนนซ์รถยนต์ด้วยเลย การที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ มันก็มีส่วน ที่ว่ามันจะต้องมีเงินทุนพอสมควร <laughs> เพราะว่าการที่ปล่อยสินเชื่อรถไปแต่ละคันครับ100,000 200,000 300,000เนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างเยอะ ถ้ารูปแบบเดิมที่ตอนผมทำอยู่นะอันนั้นหมายถึงว่าพอเราขายรถไปแล้วนะครับ เราได้กำไรจากรถ1คันเนี่ยมันเหมือนเราได้เงินทุนในการซื้อรถกลับคืนมาพร้อมกับกำไรถูกไหมครับ เราก็สามารถที่เอาเงินทุนก้อนนั้นเนี่ยไปซื้อรถคันใหม่ เข้ามาตั้งขายในเต็นท์เราได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้ากรณีนี้นะครับหมายความว่าเนี่ยครับเต็นท์ด้านหลังผมเนี่ยครับเจ้าของเนี่ยเขามีเงินทุนสำหรับการปล่อยไฟแนนซ์รถได้ด้วยอีก ก็คือพอมีคนซื้อรถไปแล้วนะครับ ก็จัดสินเชื่อ ซึ่งมันก็ต้องใช้เงินทุนก้อนนี้อยู่ดี ดังนั้นนะครับมันต้องมีเงินทุนเยอะมากครับ เราถึงจะมีซื้อรถกลับเข้ามาได้เรื่อยๆ มันก็เปรียบเสมือน ธุรกิจ 2 ธุรกิจนะครับ ก็คือซื้อขายรถแล้วก็เป็นไฟแนนซ์สินเชื่อรถยนต์ได้ด้วยเลย ทีนี้จุดต่างอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้แนะนำสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็คนที่อยากมีรถละกันนะ เนื่องด้วยการที่ว่าเรานะครับให้สินเชื่อเองนะครับ เราก็เลยไม่สนใจเรื่องเครดิตบูโร เราจะบริการลูกค้าในส่วนที่เราดูแลถึงได้นะครับ นั่นก็คือเต็นท์ของเรานะครับอยู่ที่คลอง7คลองหลวงปทุมธานี เราก็จะให้บริการจัดไฟแนนซ์โดยที่ไม่เช็คเครดิต ไม่สนใจเครดิตบูโรนะครับ เราให้บริการลูกค้าที่อยู่บริเวณ ปทุมธานีพร้อมกับจังหวัดใกล้เคียงรอบๆนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ เช่น นครนายก อยุธยา กรุงเทพ ชลบุรี สมุทรปราการ สระบุรีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าสนใจในการซื้อรถตรงนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับให้ทักมาที่ Line OA ของเฮียอูนะครับ ก็คือมี @อูเอาไซต์นะครับ ตามด้านล่างเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ หรือถ้ามีลิงก์ถ้าท่านที่ดูผ่านช่องทางที่มีลิงก์ก็คลิกลิงก์เข้ามานะครับ เพิ่มเพื่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดตรงนี้กันนะครับ นี่คือความรู้ที่ผมเอามาให้ในวันนี้ครับ ในเรื่องของการทำธุรกิจจำหน่ายรถยนต์มือสอง ก็คือว่า วันที่เรายังมีเงินทุนไม่เยอะนะครับ เราก็หวังกำไรจากการซื้อมาขายไปก่อน นะฮะแต่ว่าวันหนึ่งที่ท่านมีทุนเยอะมากพอนะครับ ท่านก็ควบรวมไปอีกธุรกิจหนึ่งก็ได้ นั่นก็คือเป็นสินเชื่อให้เองเลย เป็นไฟแนนซ์เองเลย มันก็เหมือนท่านมี 2 บริษัทนะครับ ขายรถด้วย แล้วก็ บริษัทไฟแนนซ์ด้วย นี่เป็นความรู้อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับการทำธุรกิจจำหน่ายรถยนต์มือสองซึ่งกลุ่มลูกค้าที่จะได้เนี่ยแน่นอนครับท่านก็ได้ลูกค้ากลุ่มที่อาจจะติดเรื่องเครดิตบูโรและไม่สามารถจัดไฟแนนซ์กับบริษัทใหญ่ๆได้ ก็สามารถมาซื้อรถกับท่านได้นะครับ ความรู้ตรงนี้ในการทำธุรกิจจำหน่ายรถยนต์มือสองถ้าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ผมมีคอร์สออนไลน์ที่สอนแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ หรือไม่ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ผมมีอยู่เลยนะครับเพราะนั้นจะมีอยู่หลาย ๆ คอร์สไปท่านเลือกได้เลยครับ www.uoutside.com สามารถเข้าไปดูเว็บไซต์นั้นได้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ทุกช่องทางใช้ชื่อเฮียอูหมดเลยนะฮะ Facebook Page YouTube TikTok แล้วก็ Line OA วันนี้ด้วยนะครับ ใช้ชื่อเฮียอูหมดเลยนะครับ เชิญชวนนะครับท่านใดต้องการมีความรู้อะไรเรื่องนี้ครับ สามารถเข้ามาเรียนรู้ที่นี่ได้ ถ้าท่านใดต้องการซื้อรถนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ แนะนำครับถ้ามาที่ช่อง Line OA ก็จะเบ็ดเสร็จพูดคุยได้ในนั้นมากกว่าครับผมตอบแชทเองทุกอย่างเลยนะฮะตอนนี้ก็จะมี robot ตอบคำถามที่ถามบ่อยๆกันมา บางส่วนและหลังจากนั้นก็คือผมจะตอบเองครับ มาพูดคุยกันที่ Line OA เฮียอูได้ครับ แล้วเดี๋ยวผมหลังจากคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงภาพรถที่มีอยู่ในเต็นท์ของเราเนี่ยนะครับ ให้ทุกท่านดูเพลินๆนะครับ แต่ถ้า อยากดูรายละเอียดมากกว่านี้นะครับ ก็เข้ามาที่ Line OA นะครับ ผมก็แบ่งเป็นเมนูไว้ให้แล้วลดราคาที่ต่ำกว่า 100,000 ลดราคา 1-2 แสน 2-3 แสน แล้วก็ 300,000 อัพ ซึ่งความแตกต่างของราคาตรงนี้มันก็จะมีผลกับค่างวดในการผ่อน แล้วก็มันก็เชื่อมโยงกับรายได้ที่ท่านมีอยู่นะครับ สมมุติท่านมีรายได้อยู่ประมาณนี้ ถ้าผ่อนไม่เกิน 40% 50% นะครับ มันก็จะสบายๆ ก็สามารถส่งได้ต่อเนื่อง ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับ ช่วยกดแชร์ กดติดตาม กดทุกอย่างที่กดได้เชิญชวนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ